พร้อมยังคะกอดเอวพี่เลย โอ้โห ตรงไปอีกลูก <laughs> ค่อยๆสิลูก อ่ะพร้อมไหม อ่ะอิงแนนนั่งเฉยๆก่อนดิ อิงแนนตกอ่ะลูก เหยียบขึ้นไป เฮ้ยอย่าพึ่งลูกพี่ออเอาเท้าลก
อย่าเพิ่ง
พี่อออย่าพึ่งน้องยังไม่เสร็จ ไป เลยเลยเลย ไปงุดไปงุด ไม่เป็นไรแม่ช่วยแม่ช่วย
พี่
พี่ออจับสองมือลูก
จับสองมือ
ดีเอาค่ะค่อยๆพี่ออยกเท้าก่อนลูกพี่ออยกเท้าก่อน มันเครื่องมันแรงนะวันนี้เพราะว่าแม่ชาร์จแบตให้เต็มนู่นใครมาลงไปรับป๊าป๊ากับพี่นรินทร์ก่อนไป เร็ว โอ้ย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 พี่ออ
อ๋อ
ปล่อยเท้าดิครับ
พี่อาปล่อย
พี่ออปล่อยเท้าก่อน
หยุดก่อน
ไปไป ไปไป ไปเฮ้ยใครมาใครมา เฮ้ยมาโนมาโน